วันที่ล้มฉันกลับกล้าลุกขึ้นยืน เมื่อมีมือเธอนั้นยื่นเข้ามา เมื่อผิดหวังฉันยังกล้าปาดน้ำตา เมื่อเธอเดินเข้ามา บอกว่าเธอรักฉัน
เนตร พ่อผ่านร้านโปรดลูกนะพ่อก็เลยซื้อขนมมาฝาก
เยเนต จะไปไหนล่ะลูก
คือ เนตรนัดไว้กับเพื่อนนะคะ
ค่ำแล้วนะเนตร
เนตรโตแล้วนะคะคุณปู่ไม่ต้องห่วงเนตรหรอกค่ะ
เนตรจะไปไหนอะลูก เดี๋ยวพ่อไปส่ง
ไม่จำเป็นหรอกค่ะ ในเมื่อคุณพ่อบอกให้เนตรต่างคนต่างอยู่กับผู้หญิงคนนี้ เนตรก็ขอให้คุณพ่อต่างคนต่างอยู่กับเนตรเหมือนกัน เนตรจะไปไหนทำอะไรมันก็เรื่องของเนตรค่ะ
เนตร เนตร
เป็นเพราะมนแท้ๆเลยนะคะ มนขอโทษนะคะคุณเทพ
มันไม่ใช่ความผิดของคุณเลยนะ อย่าโทษตัวเองเลย
เอาไวน์แล้วกันค่ะ
เหมือนกันครับ
ชนคะมาแบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะคะเนี่ยเปลี่ยนบรรยากาศบ้างไปแต่ที่โรงแรมของชนเนี่ยเดี๋ยวก็เบื่อแย่
<laughs> โรงแรมของผมนะผมไม่เบื่อหรอกนะครับ แต่ก็ดีครับ นานๆมาที่แบบนี้ก็เปลี่ยนบรรยากาศบ้างเผื่อผมจะได้ไอเดียอะไรใหม่ๆบ้าง
ชน นี่เรามาเที่ยวกันนะคะหยุดคิดเรื่องงานก่อนเถอะ
ขอโทษครับ พอดีผมติดอะ
ชนคะรู้สึกว่าหมู่เนี้ยชนจะคิดแต่เรื่องงานนะคะ พักผ่อนบ้างนะ
ก็ดีครับที่ล่าสุดผมว่าจะชวนครอบครัวผมเนี่ยไปเที่ยวที่รีสอร์ทของผมนะครับ
แล้วชวนทิพย์ด้วยหรือเปล่าอ่ะ
ก็ต้องชวนสิครับ
<laughs> สัญญานะ
สัญญาครับ เชิญครับ
ยายเนตรปิดมือถือไปแล้วอ่ะ
เออ มนว่า เราลองโทรหาเพื่อนคุณเนตรดูไหมคะ
ยายอุ่น
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ คุณพ่อเหรอคะ เปล่าค่ะ เนตรไม่ได้นัดอุ่นค่ะ ค่ะ เดี๋ยวอุ่นจะลองโทรถามเพื่อนคนอื่นให้นะคะ ค่ะค่ะ สวัสดีค่ะ
ยายอุ่นไม่รู้เรื่อง นี่ยายเนตรไปไหนกับใคร
อ๋อ
ปาเคน
แล้วจะไปไหนอ่ะ
ก็ไปร้านที่เราเคยไปกันได้ก่อนก็แล้วกัน
โอเคไป
ยายเนตรไม่ได้ไปกับเพื่อนคนไหนเลยครับ
ใจเย็นๆนะคะ
ทำไมยายเนตรต้องทำแบบนี้นะ
นี่ ตาเทพ แกไปพูดอะไรกับลูกลูกถึงจะเตลิดไปอย่างนั้นฮะ ออกไปตามลูกหน่อยไหม จะทำอะไรก็รีบๆทำเข้าสิฉันไม่อยากนอนไม่หลับความดันมันจะขึ้น
ใจเย็น
นอกจากจะขี้วีนแล้วเนี่ย คุณยังจะขี้เมาอีกครับ
ตายซะ
นี่ออกไปเลยนะ ทำนี้กับแฟนฉันได้ยังไงฮะ
ไปให้พ้นเลยนะ ฉันไม่อยากเห็นหน้านาย
ที่นี่ไม่ใช่บ้านเธอนะเธอไม่มีสิทธิ์จะมาไล่ใครแบบนี้
คุณออกมาข้างนอกแบบ พ่อคุณไม่ว่าหรือไง
เรื่องของฉัน
ชน ชนอย่าไปสนใจได้ไหมคะนี่พูดไม่รู้เรื่องหรอกเนี่ย
ถ้านายไม่ไปฉันไปเอง
คุณครับ คุณครับ ค่าเครื่องดื่มนะครับ
น้องครับ เก็บที่ผม
ร้ายเหลือเกิน เธอทำเป็นไม่สนใคร แต่ลึกๆเธอนั้นช่างบอบบาง เมื่อฉัน ได้บังเอิญเห็นต่าง ภาพที่ใครๆไม่มีทางได้เจอ เห็นเธอเจ็บ ไม่เคยไม่เจ็บพร้อมเธอ อยากจะขอ ซับน้ำตาที่ไหล ก่อนมัน จะไหลลงไปที่ใจ เพราะฉันมั่นใจ อยากจะทำให้เธอ ให้โอกาสฉัน ได้ทำเพื่อเธอ อยากเป็นที่พักให้เธอนั้นได้มาซบไหล จะแบ่งปันเรื่องราวที่เจอ ไม่ให้เธอเหน็บหนาวต่อไป ขอฉันเป็นคนอุ่นของเธอ ทุกเส้นทาง จากนี้จะมีเพื่อนเดิน ปล่อยฉัน ได้รักและห่วงใย ความรักไม่ขออะไรมากมาย แค่ได้ดูแล คนที่รักเท่านั้น ให้โอกาสฉัน ได้ทำเพื่อเธอ อยากเป็นที่พักให้เธอนั้นได้มาซบไหล จะแบ่งปันเรื่องราวที่เจอ ไม่ให้เธอเหน็บหนาวต่อไป ขอฉันเป็นคนอุ่นของเธอ จะแบ่งปันเรื่องราวที่เจอ ไม่ให้เธอเหน็บหนาวในใจ ขอฉันเป็นคนอุ่น ของเธอ
ท่าทางเป็นเด็กเหลือขอนะคะน่ะ
สวัสดีครับคุณอุ่น คุณช่วยมาเก็บตกคนเมาข้างถนนหน่อยสิครับ ผมกลัวว่าใครจะมาหิ้วเขาไปซะก่อน ตรงหน้าเซเว่นตรงสี่แยกประชาชื่นแถวๆตลาดบองมาเช่ครับ ครับ ขอบคุณมากครับ
นี่ชนเป็นห่วงยีเด็กนี่ด้วยเหรอคะ
เปล่าหรอกครับ ผมแค่เป็นห่วงความรู้สึกน้องสาวผมมากกว่า ผมกลัวว่าถ้าเด็กคนนี้เขาเป็นอะไรไปเนี่ย เดี๋ยวเขาจะคิดโทษตัวเองอีกว่าเป็นเพราะเขา
เนตร
ทำไมคะ เนตจะอยากไปสนุกบ้างไม่ได้หรือไง?